I was busy thinking.
สวัสดีครับทุกคนยินดีกับสาวไทยด้วยนะครับ วันนี้เปิดคลิปด้วยคำคมประจำวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตน้องนะครับ แล้วก็คนที่ทำรูปด้วยนะครับ เอส เอ็ม เอ็ม Sport ผมโคตรชอบนะครับ แล้วก็รูปด้วยโคตรเท่เลย ก็คือเดี๋ยวอ่านให้ฟังคำคมวันนี้นะครับสำหรับหนูเกมวันนี้โคตรสนุกอ่ะพี่ก็เห็นด้วยโคตรมันนะครับ มันมีหลายๆเหตุการณ์มากนะครับ แล้วทุกแต้มนะครับ มันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ มันกดดันทุกแต้มนะครับ ทุกคนช่วยกันเล่นได้ดีมากนะครับ ใครจะมองว่าทีมชุด A B C D อะไรก็แล้วแต่ยังไงแชมป์ก็คือแชมป์ชัชชุอร โมกศรีคำคมประจำวันนี้นะครับ ใครมาบูบี้ใครมาแขวะน้องวะเนี่ยน่าตีจริงๆนะครับ จะบอกชุด A ชุด B ชุด C อะไรแชมป์ก็คือแชมป์เว้ยนะครับ อันนี้เขาแซะเรื่องอะไรอะทุกคน คอมเมนต์บอกผมหน่อย หมายถึงว่าคู่แข่งเราส่งชุดไม่ได้ชุดใหญ่เงี้ยเหรอ จีนไม่ได้ส่งชุดใหญ่เหรอครับ หรือยังไง อันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับ แต่เห็นน้องพูดประมาณนี้ก็น่าจะแบบไอ้พวกแซะมันแซะเยอะใช่ไหมนะครับ ไม่เป็นไร ชนะก็คือโอเค เดี๋ยวทวนแต้มให้ฟังหน่อย แล้วก็จะมาดูพวกทางเพจทางเว็บเขาปั่นยังไงบ้างนะ ผมโคตรชอบเลยนะครับ หลังเกมวันนี้ก็สถิติหลังเกมกันนะครับ ไทยนะครับ วันนี้เราเจอจีนนะครับ นัดชิงชนะเลิศนะครับ แล้วก็เซตแรกนะครับ เราได้นะครับ เซตแรกไทยนะครับ ชนะจีน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นนำหนึ่งเซตนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ เรานำก่อนนะ เซตที่สองครับ ไทยแพ้จีนนะครับ เซตที่สองจีนได้นะ ไทยได้ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็จีนได้ยี่สิบเจ็ด เราแพ้นะครับ ก็เลยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าน่าเสียดายเซตเนี่ยก็คือเรานำนำเขาตั้งแต่เราจะยี่เราจะเรายี่สิบสี่หรือยังไงเนี่ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ย แต่เขาประมาณ สิบแปด หรือ สิบเก้า เนี่ย แล้วไล่มาจนแซงเราอ่ะ อันนี้คือแบบ เฮ้ย ทำได้ไงวะ โหดจริงนะครับ ผมนั่งดูแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็เซตสามครับ ไทยนะครับ กลับมาชนะจีนนะครับ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า นะครับ สุดยอดนะครับ แล้วก็ขึ้นนำเป็น สองต่อหนึ่ง นะครับ มีคีย์แมนด้วย อ่ะ เดี๋ยวมามาเล่าอีกทีเอาสกอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เป็น สองหนึ่ง นะ เซตสามเราได้ เซตสี่ครับ จีนกลับมาได้นะครับ ไทยแพ้จีน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ เสมอ สองสอง แล้วนะครับ แล้วก็เซตสุดท้าย สิบหก ต่อ สิบสี่ เราได้ สิบหก เขาได้ สิบสี่ ก็เท่ากับว่าเราชนะ สามต่อสอง เซตแบบโคตรมันนะครับ แล้วก็โอ้โหลุ้นแบบ อื้อหือกรี๊ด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 สาวแตกเลยผมอ่ะ อ่ะทวนอีกทีครับ อ่า เซตแรกเราได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ เซตสองเขาได้นะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด นะครับ เซตสามเราได้ครับ เป็น ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับ แล้วก็เซตสี่เขาได้นะครับ เป็น ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับ แล้วก็เซตสุดท้ายเราได้นะครับ สิบหกต่อสิบสี่ ชนะ สามสอง เย่นะครับ แล้วก็มีนี่คำคมวันนี้ที่ผมอ่านให้ฟังตอนแรกนะครับ โคตรปั่นนะครับ ใครมาแซะน้องก็ตีตายเลยนะครับ มาดูสถิติกันหน่อยนะครับ ต้องมาที่เพจอันนี้ครับ <laughs> วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลไทยแลนด์นะครับ โคตรปั่นเนี่ย ชอบชอบชอบ ก็คือนี่นี่ วันนี้มีถ่ายทอดนะ ถ่ายทอดผ่าน pptv นะครับ อ่า มีทั้งแพลตฟอร์มทีวีนะครับ เว็บ แล้วก็ YouTube นะครับ YouTube เนี่ย คนดูเป็นล้านนะครับ ผมกดเข้าไปเนี่ย หลักล้าน ตอนผมกดดูหลักเกือบล้านแล้ว เจ็ดแปดแสนแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาบ้านก็มาเปิดทีวีดูนะครับ เพราะว่าทีวีมันจะเร็วกว่านะครับ ทีนี้พอไปดู โอ้โห หลักล้านนะครับ YouTube โคตรโหดนะครับ อ่ะ อันนี้คือเกร็ดแรก เกร็ดความรู้แรก คนดูเกือบล้าน ไอ้คนดูเป็นล้านนะครับ โคตรโหด แข่งที่บ้านเรานะ ที่โคราชนะครับ แล้วก็ปั่นต่อมานะครับ อ่ะ อันนี้ก็สกอร์ธรรมดาไม่มีอะไรครับ นี่นี่นี่ นี่ตอนนี้ เจ็ดแสนห้า ครับ ตอน ตอนที่ผมกดดูนั่นแหละ เจ็ดแสนห้า นะครับ ก่อนถึงล้านนะครับ แล้วก็ อ่า มี challenge อ่ะ มี challenge <laughs> อันนี้ อันนี้แอดมินน่าจะดูไปแล้วก็ใส่อารมณ์ไปนะครับ แล้วก็โพสต์ทุก ทุกอย่างเลยครับ เออ ก็ดี ตลกดี น่ารักดีนะครับ นี่นี่ ยอดผู้ชมขึ้นเรื่อยๆครับ ใน YouTube นี่ตอน หนึ่งหนึ่ง นะ เกือบล้านเลยนะครับ แล้วก็มีลุ้นให้กันต่อครับ อย่างน้อย สอง เซต ก็คือตอนนี้เหมือนเราโดนแล้ว <laughs> แอดมินใจคอไม่ค่อยดี <laughs> บีบหัวใจนะครับ ดูมันโคตรลุ้นเลยครับ แล้วก็ตอน สองหนึ่ง นี่นี่กำลังใจมานะครับ กำลังใจมาแล้ว นี่ ตอน สองหนึ่ง เนี่ย โมเมนะครับ กับซิริมาเนี่ยเป็น key man นะครับ ก็คือเล่นได้ดีแล้วโมเมคือเสิร์ฟ เอ่อ เสิร์ฟโหดอะ เสิร์ฟเอสได้หลาย ได้ลูก หลายลูกเลยนะ อ่ะ มันกระโดดน้องอ่ะกระโดดเสิร์ฟแล้วก็ลูกมันพุ่งลงมาแล้วจีนรับยากเว้ย ได้ ได้แต้มจากน้องติดต่อกันหลายแต้มนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาแล้วก็คือเนี่ย key man ครับ อ่า ซิริมานี่ก็ช่วย ช่วยได้ดีนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะ ต่อมา <laughs> แล้วก็ได้แชมป์เลยครับ ได้แชมป์ละ เอ่อ ได้แชมป์ตอนนี้คือได้แชมป์ละ สามสอง นะครับ อ่า โคตรมันนะครับ ก็คือแชมป์นี่นี่ สกอร์อยู่นี่นะ ดูอีกที นี่ผมก็แคปรูปนี้อัพนะ เนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบหก สิบสี่ นะครับ สุดยอด อ่ะ เหตุการณ์ต่อไปนะครับ สัมภาษณ์นะครับ นี่นี่ ที่น้องสัมภาษณ์เมื่อกี้ <laughs> แชมป์ก็คือแชมป์ จะตีไอ้คนที่มันแซะว่ะ เฮ้ย ก็เอาไม้ฟาดเลย <laughs> นี่นี่เสิร์ฟให้พ้นเน็ตก่อนแล้วค่อยมาพิมพ์อะไรไม่สร้างสรรค์เออจริงไอ้ไอ้เกียร์คีย์บอร์ดอะเสิร์ฟให้มันข้ามเน็ตแล้วก็วิ่ง ออกกำลังกายบ้างเหอะเออมันนั่งหน้าทีวีกินอืดกินอืดแล้วจะมาคอมเมนต์นักกีฬาได้ไงวะเออให้กำลังใจกันสิ <laughs> เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยครับ กีฬาอันดับหนึ่งประจำปี สองพันยี่สิบสาม คือวอลเลย์บอลนะครับโอ้เห็นด้วยครับเพราะว่า อ่ะไทยลีกก็ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นด้วยเห็นด้วยนะครับ นี่ต้มยำคือแซ่บสุดในเอเชียโอเคบ้านเราบ้านเรานั่นเองนะครับ นี่น้องดีมากธนชาคือน้องโมเมนะครับน้องโมเมวันนี้ โหดโหดสันรัสเซียนะครับ อ่าโหดจัดเลยนะครับ อันนี้พิธีมอบรางวัลนะครับ แล้วก็ <laughs> ขอด่าหน่อยนี่ <laughs> ตำหนิหน่อยไอ้พวกอดใจไม่ไหวใส่แพมเพิร์สแล้วไปนอนนะอันนี้ไทยกำลังรับถ้วยเห็นด้วยครับ แซะทำไมคนไทยด้วยกัน ยินดีด้วยนะครับผู้เล่น เล่นดีมากน้องยูกิอันนี้ได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมใช่ไหมครับยูกินะครับ เล่นดีตบโหดนะครับนี่ทัดดาวเราได้เหมือนกันนะครับ อ่าเป็นบล็อกใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมน่าจะบล็อกนะน้องทัดดาวเราไอ้ลูกสิบสี่อ่ะ ที่เสิร์ฟอ่ะเพราะว่าปกติทัดดาวแกจะเสิร์ฟแบบเนี้ยน้องจะเสิร์ฟแบบเนี้ยแล้วคือแม่งออกบ่อยมากก็คือมันไม่ curve นะครับแต่ว่าไอ้ลูก ที่ได้สิบสี่แต้มอ่ะเซตสุดท้ายคือแม่งโคตร เอสอ่ะโอ้โหแม่งมาตอนท้ายแบบกดสุดติดอ่ะ สุดจริงๆครับอันนี้มานามิอ่ะลิเบโรยอดเยี่ยมนะครับและนี่ครับ เอ็ม พี วี <laughs> ชัชชุออนโอ้สุดยอดบุมบิมสุดยอดนะครับ อย่างอ่าถ่ายรูปกันหน่อยนะถ่ายรูปกันหน่อยนี่นี่มีรูปด้วยมีรูป นี่มีรูปอย่างชอบนะครับทำสวยจังนะครับ ผู้เล่นยอดเยี่ยมอ่าบุมบิมของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต นี่นี่นี่ best setter ก็คือตัวเซตใช่ไหมทุกคนตัวเซตเนาะ อ่าพรพันธ์สุดยอดนะครับ สุดยอดอันนี้ของเขาเราไม่ดูแล้วกันนะเราดูแต่ของเรานี่ blocker ก็คือบล็อกใช่ไหมอ่ายังโหดนะฮะ เจ๋วไปเลยนะครับอ่ะจบไปสถิติแล้วก็มีสถิติ อีกนะครับเป็นนี่นี่เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่แรกก่อนนี่ นัดแรกครับชนะมองโกเลีย สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า เจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด แล้วก็ไปแมตช์ต่อไป แมตช์ต่อไปมีไหมเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ ผมไปหาข้อมูลมานี่นี่แมตช์ต่อไป อ่าชนะออสเตรเลีย ศูนย์สาม นะครับ สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ ต่อมานะครับต่อมานี่ผมมาดูนัดชิงเลยเนี่ย <laughs> ชนะเกาหลี สามศูนย์ ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นะครับต่อไป ชนะเวียดนามครับ สามหนึ่ง ยี่สิบห้า ไอ้ ไทยอยู่ทางทางซ้ายนะ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นะครับ ชนะเวียดนาม แล้วก็ อ่า ญี่ปุ่นเมื่อวานเนี่ยชนะ สามสอง นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ สิบห้า สิบเอ็ด สุดยอดเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ครับ วันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ไอ้เว็บนี่เขายังอัปเดตไม่ทันเลยอะ <laughs> เว็บของเขาเองนะครับ อ่า ผ่านไป แล้วก็มาดู อันดับโลกนะครับ อันดับโลก อันดับโลกก็ยัง ยังไม่มีการอัปเดต ตอนนี้ยัง สิบสี่ เหมือนเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าแต้มเรา เราตามเบลเยียมอยู่เนี่ย สองร้อย กับ สองร้อยสิบเจ็ดจุดสามสาม ยังไม่น่าแซงมั้ง ใช่ไหมครับ ส่วนจีนก็ยังอยู่ ห้า เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยดูถ้ามันอัปเดตเดี๋ยวมาบอก แล้วก็ เส้นทาง อ่า มาดูเส้นทางแชมป์นะครับ สามสมัยนี่นี่ สามสมัย มีสมัยนี้ครับนี่ สองพันยี่สิบสาม นี่ ชนะ สามสอง นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็ปี สองพันสิบสาม ครับ โอ้ สิบ ปีพอดีเลย สิบสาม กับ ยี่สิบสาม นะครับ เราชนะญี่ปุ่นวันนั้นนะครับ สามศูนย์ แล้วก็ข้ามไป สองพันเก้า สามหนึ่ง ชนะจีนนะครับ อ่า แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ นี่จีนได้กี่ครั้งวะเนี่ย สิบสาม ครั้ง อันดับหนึ่งครับ จีน สิบสาม ครั้ง อันดับสอง ญี่ปุ่นครับ ห้า ครั้ง อันดับสาม ไทยครับ สาม ครั้ง เอาวะ สาม ครั้งก็ไม่ ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ โอ้โห สาม ครั้งอ่ะ เก่งเว้ย เก่งแล้วนะครับ อ่า หมดแล้วทุกคน ข้อมูลวันนี้ที่ผมหามาได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมี ทัวร์นาเมนต์ต่อไปเป็นอะไร เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีนะครับ โอเค ใครอยากจะคอมเมนต์คุยเรื่องฟอร์มใครโดดเด่นอะไรยังไง คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แต่ขอแบบสร้างสรรค์นะครับ ไม่เอาพวกเกรียนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะหนึ่งแสนและช่วยกันหน่อยทุกคน คนละไม้คนละมือ นะครับ นี่มีปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ ปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็ คลิปที่ผมรีวิวไว้นะครับ มี YouTube Short ก็จะมีพวกสินค้าที่ผมใช้เองรีวิวเองนะครับ ป้ายยาไว้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็จะมีลิงก์นะครับ ให้เพื่อนๆ กดเข้าไปสั่งซื้อ ต่อเนื่องได้เลยนะครับ อย่างตรงนี้ผมก็จะแปะพวกลิงก์ไว้นะครับ เป็นพวกพิกัดนะครับ แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Lazada นะครับ Shopee ก็มีนะครับ แล้วก็พวก สมัครบัตรเครดิตก็มีนะครับ ประกันรถยนต์ก็มีนะครับ อุปกรณ์ ไอ ที ก็มีนะครับ แบรนด์สินค้าดังๆที่เขาให้เราซื้อออนไลน์มีหมดเลยนะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ค่าขนมจากยอดที่เพื่อนๆกดลิงก์ผมเท่านั้นนะครับ ไปซื้อนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีไทยแลนด์ ปูนปูน ยังไงแชมป์ก็คือแชมป์